อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับก็กลับมาพบกันกับการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็จะมารีวิว Gaming Notebook นะครับของ MSI ในรุ่น GL หกสิบสอง นะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมกันอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับเนื่องจากมีสเปคเป็น Intel Core ไอ เซเว่น แล้วก็ยังมาพร้อมกับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับในราคาเพียง สองหมื่นเก้า เก้าพันเก้าร้อย ประมาณ สามหมื่น นั่นแหละ ราคาก็ค่อนข้างเหมาะสมนะครับ คุ้มเลยทีเดียวนะครับอ่ะ Gaming Start Here นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อนเลยนะครับ ว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่บอกเอาไว้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็รองรับ เอส เอส ดี แบบ พี ซี ไอ อี Gen สาม นะครับผม แล้วก็อันที่สองเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในเรื่องของเสียงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบ Steel Series นะครับ ตรงนี้ของ Steel Series แล้วก็มี ยู เอส บี Type C สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่ายังไม่ค่อยแพร่หลายในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าอนาคตน่าจะใช้กันเยอะนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ แบนด์วิดต์มากกว่าเดิม แล้วก็เสียงนะครับ ระบบเสียงเป็นแบบของ Audio Boost นะครับ เคลือบทอง พอร์ตแจ็คเคลือบทองนะครับ อ่ะ แล้วก็รองรับ Multi Display นะครับ Matrix Display แล้วก็มีปุ่มเร่งความเร็วพัดลมนะครับ Cooler Booster ตรงนี้นะครับ Optimize Airflow โอเค เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ โอเค เปิดมันออกมา พอเปิดมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดตรงกลางออกมานะครับ ก็จะเจอเข้ากับ driver นะครับ แล้วก็ Warranty Service Book โอเค แล้วก็สาย เป็นสายสายไฟสำหรับต่อกับอะแดปเตอร์นะครับ สาย เอ ซี นั่นเอง แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ นี่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ขนาด สิบเก้าจุดห้า โวลต์ หกจุดหนึ่งห้า แอมป์สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ในโน้ตบุ๊กก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับ โอเค ก็แกะออกจากซองพลาสติกขึ้นมานะครับ แกะออกมา อันนี้เป็นช่วยในเรื่องของการลง driver นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นคุมจอมาอย่างดีนะครับ อ่า นี่ก็คือตัวโน้ตบุ๊กนะครับของ เอ็ม เอส ไอ อ่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าของโน้ตบุ๊กนะครับ มีตา เอ็ม เอส ไอ เป็น Gaming Series ตรงนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกับโลโก้ เอ็ม เอส ไอ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านในโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมา โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือเป็นคีย์บอร์ดของ Steel Series นะครับ ตรงนี้ สามารถกดได้พร้อมกันหลายปุ่มนะครับ ทีเดียวหลายปุ่ม แล้วก็ทนต่อแรงกดด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้จะเป็น touchpad นะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นปุ่ม ปุ่มเปิดปิดของเครื่องคอมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม utility ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ อย่างตัวนี้เอาไว้แบบเอาไว้เร่ง เร่งความเร็วพัดลมอะไรแบบนี้นะครับ อ่า โอเค ในส่วนของจอนะครับ เป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือกล้องเว็บแคมนะครับ ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่พอร์ตการเชื่อมต่อของคอมกันบ้างนะว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตของการเชื่อมต่อนะครับ ผมก็จะมีมาเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ พอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต นะครับ แล้วก็เป็น Mini Display Port อีก หนึ่ง พอร์ต นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สาม มี สอง พอร์ต นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ แล้วก็พอร์ตของในส่วนของ Audio นะครับ โดยที่ตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นหูฟังนะครับ เป็นพอร์ตแบบชุบทองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับมาพร้อมกับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Card Reader นะครับ เป็น เอส ดี Card Reader แล้วก็ช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็น ซี ดี Drive นะครับ กดมันก็จะออกมาได้ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังเครื่องกันเลยนะครับ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็มีเป็นขีดแดงๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทาง เอ็ม เอส ไอ Gaming นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องระบายความร้อน สอง ช่องนะครับ โดยที่ในแต่ละช่องก็มีพัดลมเป่าออกมานะครับ เป็นช่องระบายความร้อนของ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู นะครับ อ่า โอเค แล้วพลิกกลับไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับของโน้ตบุ๊กนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นไฟแสดงสถานะ สาม ดวงนะครับ โดยที่ดวงซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นแสดงสถานะของ Wi-Fi นะครับ และโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับชิป Wi-Fi นะครับ ที่รองรับถึง Wireless เอ ซี นะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นแสดงสถานะในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายแสดงสถานะในเรื่องของฮาร์ดดิสก์นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ไฟจะเป็นสีฟ้านะครับตรงนี้ อ่ะ โอเคนะครับ หลังจากที่ดูตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของซอฟต์แวร์กันเลยนะครับ อ่ะ อ่ะก็มาอยู่ในส่วนของซอฟต์แวร์กันนะครับ โปรแกรมที่เห็นตรงหน้าก็คือ <laughs> โปรแกรม ที่คุ้นเคยนะครับ ซี พี ยู Z แล้วก็ จี พี ยู Z ก็เดี๋ยวมาดูที่ ซี พี ยู Z กันก่อนเลยนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ Intel Core ไอ เจ็ด หกพันเจ็ดร้อย เอช คิว นะครับ ใน Codename Skylake เป็นตัวใหม่ Gen หก นะครับ สถาปัตยกรรมแบบ สิบสี่ นาโนเมตร รุ่นนี้เป็น สี่ core แปด thread นะครับ นี่ข้างล่าง สี่ core แปด thread นะครับ H ตัว H อะ เอช คิว อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Cache นะครับ สามสิบสอง เค แอล หนึ่ง แล้วก็ แอล สอง สอง แอล สิบหก แอล สาม อีก หก เมก ตัวเมนบอร์ดนั้นนะครับ จะเป็นของทาง เอ็ม เอส ไอ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ชิปเซ็ตเป็น ของ Skylake H แล้วก็ Memory นะครับ ตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แปด กิก นะครับ เหมือนจะใส่มาให้แค่ รู้สึกจะใส่มาให้แค่สล็อตเดียวนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง เท่านั้น ส่วน สอง สาม สี่ ไม่มี ไม่มีใส่มาให้นะครับ แล้วตัวกราฟิกนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ ก็คือเป็น on board กับ GeForce จี ที เอ็กซ์ หกเก้า เก้าหกศูนย์ เออ เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดใน จี พี ยู Z กันอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็น benchmark นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ โอเค เรามาดูที่ตัว จี พี ยู Z กันต่อนะครับ มัน มันเห็น สอง จี พี ยู นะครับ นี่มันจะเห็น สอง จี พี ยู เดี๋ยวเราจะพูดที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือมันเป็น จี พี ยู ที่มา ที่มากับ ซี พี ยู หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่า on board นั่นเองนะครับ ก็คือ Intel เอช ดี Graphics ห้าสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นั้นนะครับ จะไม่มี จะไม่มีแรมเป็นของตัวเอง ดังนั้นมันจึงแชร์แรมของเครื่องนะครับ นี่มันจะเห็นเป็น เจ็ดจุดแปดแปด usable นะครับ เพราะว่ามันหายไป มันโดนในตัว on board แชร์ไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวหลักของเรา เป็นตัวหลักของเราเลยนะครับ ในการใช้งานนั้นนะครับ คือถ้าปกติอย่างคอมอ่ะ มันไม่ได้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะใช้กราฟิกที่เป็นตัว เก้า มันก็ใช้กราฟิกที่เป็นตัว เอช ดี Graphic ของทาง Intel ประมวลผลนะครับ เพื่อประหยัดพลังงาน แล้วก็ พอถ้าเกิดเวลาเราเล่นเกมหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรแบบนี้ แล้วก็มันก็จะไปวิ่งที่ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเราเซตด้วยนะครับ มันสามารถเซตได้ เซตที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย NVIDIA Control Panel รอ รอสักครู่ อ่ะ โอเค ก็ไปไอ้ตรงนี้นะครับ ตรง global setting ตรงนี้แหละ อันนี้คือหลักๆ มันก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนแรกมันมาเป็น auto select แต่ว่าผมเลือกเป็นตัว high performance NVIDIA processor เอาไว้ คือจริงๆ อยากให้มันวิ่งเป็น NVIDIA ตลอด แต่ว่ามันจำเป็น <laughs> ที่จะต้องไปติด ติดกับไอ้ตัว เอช ดี Graphic ตัวนี้ เราก็เลยต้องมาบังคับ ไลน์ แอปพลิเคชันนะครับ ว่าแบบให้ตัวไหนมันให้ตัวไหนมันมันรันบนมันรันโดยใช้การ์ดจออะไรอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลือกได้จากตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีผลต่อคะแนนทดสอบเลยนะครับ เวลาเราอย่างเงี้ยเรารันโปรแกรม benchmark เงี้ยเราไม่ได้ไปใส่อะไรไว้อย่างเงี้ยครับ นั่นแหละ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราดูตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เออลืมบอกไปว่าแรมแรมของการ์ดแรมที่มาของกับการ์ดจอปีเป็นสองกิกขนาดสองกิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ โอเค เราไปดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้นั้นนะครับ มาพร้อมกับฮาร์ดดิสก์ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ ก็คือ Drive D ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ดี วี ดี อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้มี ดี วี ดี มาให้ด้วย อย่างที่เห็นในตอนที่เปิดฮาร์ดแวร์ให้ดูนะครับ อ่ะ ตัวล็อกตัวนี้นะจะสังเกตเห็นได้ว่าไอไอตัว Drive C ตัวนี้มันไปใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเองนะครับ เป็น เอส เอส ดี ขนาด M แบบ เอ็ม ทู ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก มันก็เลยมาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาให้มาแค่ตัว เอช ดี ดี ขนาดหนึ่งเทราไบต์ ห้าพันสี่ร้อย รอบ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสเปคกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตรงนี้ ก็อย่างที่ดูไปแล้วใน จี พี ยู แซด นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ Utility ของทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับ Dragon Gaming Center ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้มันก็เอาไว้มอนิเตอร์ในเรื่องของสเปคนะครับ ว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ไว้ดูในเรื่องของ usage นะครับ ว่าตอนนี้ ซี พี ยู ใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ จี พี ยู ใช้ไปอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกเรา บอก disk บอกแบตเตอรี่ บอก power consumption อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด โหมดนะครับ โหมดของ เอ้ย โหมดของการทำงาน พูดผิด อันนี้บอกอุณหภูมิ จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ อันนี้จะเป็นบอกเกี่ยวกับเรื่อง Network นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ ไม่ได้ต่อ แลน มันก็เลยขึ้นเป็นศูนย์บายนะครับ แต่ว่าต่อ Wi-Fi อยู่อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็น utility เราสามารถ add เข้าไปได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Instant Play นะครับ ต้อง ต้อง add เกมเข้าไปก่อน อันนี้เป็นในส่วนของพวกปรับ ปรับจอ ตรงนี้ปรับจอนะครับ แล้วก็ปรับเสียงตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น utility เกี่ยวกับเรื่องเมาส์นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไร Resource Release อันนี้จะเป็นการตั้งค่านะ ไอตรง Shift Mode ก็คือแบบ Green ก็คือแบบพลังงาน Comfort ก็แบบกลางๆ อะไรอย่างงี้นะ ส่วน Sport ก็คือแบบเล่นเกม Extreme เลยอะไรแบบนั้น โอเค แล้วก็ เอส ซี เอ็ม นะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น System Control Manager นะครับ จริงๆมันก็ทำงานคล้ายๆกับตัว Dragon Gaming Center นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ใน ยู ไอ ที่แบบดูดีกว่า แล้วก็เข้าใจง่ายกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เปิดเว็บแคม อันนี้ก็คือปรับความสว่างหน้าจอนะครับ แล้วก็โหมด Eco อะไรอย่างนี้ อันนี้มันเลือกเลือกโหมด อันนี้จะเป็นโหมด โหมดของจอนะครับ ตรงนี้ แบบนี้เวลาปรับปุ๊บ สีที่จอที่ออกมาเนี่ย มันจะไม่ไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ กดปุ๊บอะไรเงี้ยถาดซีดีจะเด้งออกมาแบบนี้ แล้วก็ปิดหน้าจอ แล้วไอ้ตรง GeForce Experience ก็จะเป็นตัวแบบเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมของทาง NVIDIA นะครับ อ่ะโอเค สุดท้าย มีอีกตัวหนึ่ง Intel เอช ดี Graphics Control Panel นะครับ ถามว่ามันมีอะไร มันก็คือไอตัวที่เอาไว้ควบคุมไอตัวชิป on board นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวปรับพวกจอปรับสีอะไรอย่างนี้นะครับ นี่แหละ ปรับ resolution นี่ปรับเป็นตัวเลขเลยเนี่ย อะไรแบบนี้ปรับ ทรี ดี ส่วนใหญ่ก็มีประมาณนี้นะครับ ของตัว Intel เอช ดี Graphics แล้วก็มี power เอาที่หลักๆนะครับ อ่า อะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลทดสอบกันครับ